เว้าเรื่องว่า มีน้องหลายคนบอกว่าพี่ปลูกว่านหางจระเข้ เฮ็ดจั่งใดมันคือต้นใหญ่น่ะนะอันนี้มันยังบ่ใหญ่แต่ว่าสิบอกเทคนิคในการนี่ลูกเล็กเด็กแดงมันนี่เอาออกให้เบิดเลยค่ะ
เอาบ่ บ่ได้เอาไว้บ่
<laughs> เอาออกมันมาแย่งอาหาร
โอ้ เสียดายเนาะ อันนี้เราเอาไปปลูกต่างหากได้บ่
อุ้ย ได้
โอ้ ให้มันไปใหญ่กระถางอื่น
ไอ้มันไปใหญ่กระถางอื่น
อา
นี่เด้อเอาออกอุ้ยหลายคักลูกเพิ่นน่ะแหม
อืม
ลูกเพิ่นหลายค่ะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิใหญ่บัดทีนี้
ครับ
อ้าวกรรไกรมา เอาลูกออกแล้วก็เพิ่มฐาน
อืม
ตอนนี้ฐานเขามันบ่มั่นคงแล้วค่ะเนี่ย มันบ่มั่นคง
อืมก็คือมัน เลาะๆแหละๆ
มันเลาะๆแหละๆ <laughs> มันเลาะๆแหละๆเราจะเริ่มเราจะให้ชีวิตใหม่มัน
อืม
ให้ชีวิตใหม่มัน ให้มันเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตัดแบบนี้เนาะ
เอาตัดออกจั่งซี้เลยบ่ครับ
ตัดออกเลย ตัดออกเลย
อืม
ทีนี้ทำยังไง มันก็จะออกรากเขาจะไปเฮ็ดให้มันออกรากไง
อืม ครับ
จะเฮ็ดให้มันออกราก ที่นี่วิธีแกะว่านหางจระเข้ออกนะคะ ให้มันจำๆนะ หมุนไปเลย
อืม ครับ
นะคะ แกะข้างซ้าย แกะอย่างนี้จิ้มนิดเดียวค่ะ แล้วก็หมุนไปข้างอีกข้างหนึ่ง
อืม ครับ
นะคะ มันก็สิออก เอาออกให้หมดเลยคันมันอยู่มันสิเปื่อย มันสิพากันเน่า
ครับ
จิ้มนิดเดียวค่ะ จิ้มนิดเดียว แอน แอนแอนไปด้านนี้วืด หมุนมาทางนี้ค่ะ
อืม ครับ
นี่นะมันจะออกมาแบบนี้ ถ้าแบบนี้เนี่ย แสดงว่าเฮ็ดถูกแล้ว เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี่ย
อ๋อ
เป็นวงอยู่แบบนี้นะ แสดงว่าเฮ็ดถูกแล้ว แผลเขาจะสวย
อืม
นะคะ ทีนี้ต่อไปจิ้มนิดนึง จิ้มนิดนึงแล้วก็หมุนไป หมุนไปแล้วก็ออกให้หมดๆเลย เหลือไว้ประมาณ5 ถึง 6 5 ถึง 6ทีนี้เราเอาไปปลูกได้เลยแบบทีนี้ ปลูก
อืม
คือปลูกลงใหม่ ปลูก
กระถางเดิมก็ได้บ่ครับ
กระถางเดิมแล้วก็ปรุงดินนิดหน่อย เดี๋ยวนะ กระถางใหม่ก็ได้ อันนี้เว้นไว้ก่อนเด้อ
อืม
สมมุติว่านี่คือกระถางเดิมเขาเนาะ มันก็ขนาดเดียวกันนี่แหละ มันขนาดเดียวกัน นี่นะ กระถางนี้ กระถาง
อันนี้ใส่ปุ๋ยใส่หยังธรรมดาแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ เป็นดินปลูกธรรมดาเป็นดินปลูกธรรมดา
อ๋อครับ
เราก็ทำรูลงไป ถ้ามันโป่งๆนะ ถ้ามันโป่งๆเราก็เสียบลงได้เลย นี่ค่ะ ตั้งขึ้น ตั้งขึ้นแบบนี้
อืม ต้องยัดแน่นบ่ครับดินนี่
ต้องกดให้มันแน่นๆค่ะมันจั่งบ่โคลงเคลงเราสิได้รูปร่างที่ดี
อืมมันจั่งบ่โคลงเคลงเนาะ อืม
แล้วก็ฐานมันสิมั่นมันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของมันบัดทีนี้
โอ้ครับ
ถ้ามันยังโคลงเคลงอยู่เอาดินมาใส่อีกนะคะ เอาดินมาใส่รอบๆให้มันเหมาะสมให้มันแตะกับ กาบสุดท้ายมันน่ะนะ
อืมครับ
กาบสุดท้ายมันเนี่ย เพื่อว่าบ่ให้มันล้ม
พอดีโคนว่าซั้นซะ
ให้มันพอดีโคนมัน
ครับ
บาดทีนี้พอดีโคนแล้วมันก็ยังอยากโคลงเคลงอยู่เดะเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้
อืมครับ
เดี๋ยวมีเทคนิคนะคะ ทุกกระถางที่ปลูกใหม่ ต้องเจอสิ่งนี้นะล่ะสิ่งไหนล่ะ
อ๋อเอามาค้ำ
ค่ะ
ซ้ายค้ำขวาไว้
นี่คุณจะล้มมาทางนี้ใช่ไหมมาง้องแงงง้องแงงกันว่า
อ๋อ อ๋อ
มาดันไว้เลยเลยค่ะเริ่มแน่นแล้ว
อ๋อ
อันที่สองอันที่สามก็ว่าไป นะคะ ที่นี่ถ้ามันใหญ่ขึ้นมันจะเริ่มแน่นถ้าสัก3
ครับ
อาทิตย์ รากมันก็จะเริ่มออกแล้วมันก็จะเริ่มต้นมันก็จะแน่นแล้วเนาะ เราก็ค่อยเอาอันนี้ออก
ครับผม
เอาอันนี้ออก
อืม
แล้วมันก็จะ ไม่โยกแล้ว
ครับสัก2-3อาทิตย์แม่นบ่จั่งเอาอิฐออก
ค่ะ
ครับผม
ให้มันแน่นก่อน ก็รดก่อนทุกครั้งที่ปลูกใหม่นะอย่าลืมเด้อรดน้ำค่ะรดน้ำทุกครั้งที่ปลูกใหม่แล้วก็อย่าเอาไปอยู่แดด
อืม ครับรดน้ำดู๋บ่น่ะเพียน
มือละเทื่อ
มื้อละเทื่อเนาะ
มือละเทื่อ และต้องไม่โดนแดด
ครับผม
ให้เขามีรากก่อนเขาค่อยมีแดด
อ๋อครับ
ว่านหางจระเข้อยู่บ้านนี่ ก็จะปลูกให้โดนแดดประมาณครึ่งวัน เฮ็ดจั่งใดจั่งสิโดนแดดครึ่งวัน ไว้ใต้ร่มไม้พอบ่ายมาต้นไม้มันก็จะบังไว้
อืมครับ
คือจั่งซุมนั่นไปเบิ่งบ่
ครับ ไป
เอาลงหลายกว่า โดนกว่า3 อาทิตย์แล้วนะ
ครับ
มันก็จะเริ่มมั่นคงแล้วนะคะเริ่มมั่นคงแล้ว เขาก็จะโตนะทีนี้ ชีวิตใหม่เขาจะได้ฐานใหม่รากใหม่ที่แข็งแรงอ่ะนะเนี่ยเขาเอาออกได้เลยเนี่ยยังบ่ได้เอาออก เนี่ยเพิ่นก็จะเริ่มติดเริ่มมีลูกน้อยๆแล้วอ้วนเบิ่ง
ครับ ใส่
เริ่มมีลูกน้อยๆ
โอ้นี่บ่ครับน้อยๆนี่
นะ เนี่ย
อาครับ
แสดงว่าเพิ่นรากเพิ่นไปแล้วนะ
อารากแข็งแรงแล้ว
รากแข็งแรงแล้วนะคะ รากแข็งแรงแล้วไปได้ดูแลง่ายว่านหางจระเข้แทบจะบ่ต้องดูแลเลย รดน้ำเข้าไปมีหยังก็ใส่เข้าไปอะนะ
ครับ
ทีนี้มาเบิ่ง มันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นมาอีกนะ ต้นเริ่มโค้งเค้งอีก
ครับ
ตัดอีก
อืม
ตัดอีกแล้วก็เฮ็ดอีกคือเก่า
ครับ
มันก็จะค่อยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมาเบิ่งรอบที่ต่อไป คือตัดแล้วตัดอีกอะนะอ้น
ครับ
ตัดครั้งที่หนึ่งก็ได้เท่านั้นใช่ไหม
อา
พอต้นนั้นสูงขึ้นไปอีกก็ตัดอีก
ครับ
นี่ค่ะ นี่คือรอบตัดครั้งที่หนึ่งตัดครั้งที่สองนี่ได้ซ้ำเนี่ย
โอ้โฮ โอ้ ใหญ่แรง
ใหญ่ๆอยู่ต้นนี่ใหญ่อยู่
โอ้ ใหญ่แรงครับ
เออ
สองไม้บรรทัดได้เดะนี่ ก้านมันนี่
แม่นอยู่
<chuckles>
มันมีอีกต้นหนึ่งเอาไปเฮ็ดอาหาร
<chuckles>
<laughs> ใจห่อนโพดเอาเบิดต้นเลย
ครับ
เอาบ่ได้เอาจงไว้ใหญ่กว่านี้
อา
ต้นนั่นน่ะตัดรอบต่อไปอีกอะนะ
ครับ
อันนี้เป็นเทคนิคที่แบบว่า ถ้าเฮาบ่มันอันนี้ก็ค้นพบโดยบังเอิญคือกัน
ครับ
มันโงยไงมันโงยก็เลยตัดพอตัดแล้วเอ้ามันใหญ่กว่าหมู่
อืม
นะมันใหญ่กว่าหมู่ไอ้ต้นน้อยๆเล็กๆถ้าเฮาบ่ตัดมันก็น้อยอยู่จั่งซั้นน่ะนะมันก็น้อยอยู่จั่งซั้นจั่งว่านี่ก็คืออีกเทคนิคหนึ่งในการปลูกว่านหางจระเข้ให้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
ครับ <chuckles> ครับผม
สวัสดีค่ะ